ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ วันนี้ปั่นผ้านะ FC นะ มาเบิ่งปลาลุงเสือเมื่อวานนะคะ ได้จักตัว เมื่อเช้าก็เปลี่ยนน้ำไปแล้วนะคะ โอ้
เปลี่ยนแล้วบ่
เปลี่ยนเลย แต่ว่าน้ำมันคืออันนั้นอยู่ ล้างใหม่อีก
เดี๋ยวสิจับไปให้ยาย
เปลี่ยนแล้วมันยังอันนี้อยู่
ไม่หรอก เดี๋ยวสิเปลี่ยน มันบ่ตายบ่
บ่ มีแต่ปลาช่อนใน FC นะคะ
บ่น้อย บ่ได้ป่น ปลาดุกตัวหนึ่งก็ตึงเด้
ใช่
แขนเจ้าแหละ คือแหติดปุ๊บปับปุ๊บปับ ข้อยย่านมันใส่ขาอยู่
บ่ได้เลย
ก็จะได้หันแหละ วันละลูกละเสีย
ต้นหน้า ปลาตึกแหเมื่อวานนะ FC เมื่อคืนลุงเสือต้มจักโตบุ
ตาย ตัว สองตัวปลาน้อย
ตัวนี้ตึงกว่าหมู่
ปลาดุกตาย
โอ้ นี่ได้ปลาดุก เหลืองอุยหุยเลย ปลาดุกเหลืองอุยหุยเนาะพี่น้อง เอาถุงมาใส่
มันตัวน้อย ตัวน้อยซ้ำนี่
เอา โอ้ <laughs> แต่ว่าปน พ่อใหญ่พองบ่อิ่มดอกผู้เดียว
สิตายพี่นะ นี่มันยากจะเห็นบ่ย่างปลา ถ้ามันลื่นมันจะย่าง ย่างตามมาใส่ถุงแยง
ตักน้ำมาใส่บัดนี้ ฮอดอยู่บ่ครึ่งกิโล
วางนี่ละ
บ่ว่าครึ่งเด้อ สี่ตัว
ใส่สักหน่อยดิ
ใส่หยังในถุง
พอแล้วมั้งครับนี่
อันนี้เอาไปให้ยาย ใส่น้ำหน่อยแท้ ใส่น้ำหน่อยแท้
ก็หลายมันตายเพราะว่า
จักแล้ว เอามัด ฝ้าวออกเนาะ ยังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ ทันได้ไปอยู่
เดี๋ยว
มันบ่อันนั้นดอก เอาน้ำใส่ ซักผ้านะคะ FC วันนี้เนาะ หลายวันแล้วนะคะ ยังไม่ได้ซักนะ บรรยากาศวันนี้ก็อากาศนะคะ เมื่อเช้า โอ้ ลุกขึ้นมาช่วงก่อนสิแจ้ง ลมพัดวีวีแถออกมาข้างนอก ลมเย็นมากๆ เลยนะ ก็เดี๋ยวค่อยเอาลงให้ย่านะ FC นะ เจ้าของก็ยังทันได้เฮ็ดกินอยู่ จักสิเฮ็ดหยังกิน คร้านเฮ็ดอีกแล้ว ปลาค่อนะ FC นะ สี่ตัวนะคะ เอาไปให้ย่านะ เหลือปลาค่ออยู่สองตัว เอาไว้สองตัว บ่ว่าแต่ป่นดอก แกงก็กินบ่เบิด อ้าว คือนั่งคาไกวห้าง แต่คือบ่ขนดินให้แหน่ ให้ข้าวแห้งแล้วก็เอาไปใส่กระสอบแหน่จักหน่อยแล้วลมพัดตกอีก วันนี้ก็รดไปแล้วเนาะ ฝั่งทางนู้นนะ FC นะ ฝั่งทางนี้ยังไม่ได้รดนะคะ กวางตุ้งนะคะ เมื่อวานก็เด็ดเอาไปลวกนะ กินกับป่นปลานะคะ FC บักม่วงอันนี้คือว่าเป็นตาจับแท้ หมากน้อยๆ หล่น <coughs> เหลืองขมิ้นนะจับเยอะนะคะ โอ้ มะเขือภาษาพี่น้อง กำลังสวยนะคะ นี่ค่ะมะเขือ พอถูกฝนนะคะ ดอกไม้ก็ขึ้นเพียบเลยนะคะ ขึ้นมาพึบเลยนะคะ อันนี้พริกนะ ต้นพริกก็กำลังงามเลยนะคะ แต่ว่าต้นดอกไม้ก็ โอ้ แซมขึ้นมาเยอะเลยนะคะ พูดนะคะ ออกดอกนะ ดาวกระจายนะ FC เพราะว่าฝนตกนะมันก็ขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเม็ดมันหล่นนะคะ เม็ดหล่นมันก็ขึ้นเอง เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน เหยียบขี้หินเจ็บตีนนะ โอ้โห กุหลาบขาวนะ FC นะคะ กำลังจะออกดอกนะ อู้ เต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราตัดแต่งกิ่งแล้วมันแตกขึ้นใหม่นะ อู้ เป็นดอกเยอะเลยบาดทีนี้นะคะ ต้นหนึ่งนะคะ กุหลาบสีเหลืองนะคะ ตรงนี้ก็ต้นมะม่วงนะ มะม่วงงำมันนะคะ FC ป๊าด เบิ่งแตกยอดพี่น้อง กิ่งภาษาตัดลงแล้วใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ โอ้ แตกยอดขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวตัดกิ่งนี้ออกนะ เพราะว่ายอดมันเล็กนะ มันไม่สวยแล้วนะคะ ตัดออกให้มันแตกยอดใหญ่ๆ ดอกมันก็ใหญ่นะ FC อันนี้ก็นี่ค่ะ ดาวกระจายนะ ก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ ป๊าด กุหลาบสีแดงอีหยังกินเนาะบาดนี้ หาอะไรเนาะมาฉีด กินใบกินดอกนะ FC โอ้ หน้านี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าแล้งนะคะ แมลงตัวเขียวๆนะคะ ตัวมันจะแข็งๆนะคะ ช่วงกลางคืนมันจะมาหากินนะคะ เดี๋ยวป้าสาไปเอากรรไกรมาตัดออกนะ เอากิ่งนี้ออกไปเลยนะคะ เราจะให้มัน เพราะว่าเราตัดลงนะคะ ให้มันแตกขึ้นใหม่เนาะ นี่ยอดมันจะได้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ออกยอดใหญ่ดอกมันก็ใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ตัดออก อันไหนที่ดอกมันแห้งแล้วนะคะ เราก็จะตัดออกเนาะ ให้ยอดมันแตกขึ้นใหม่นะ FC นะคะ เรียบร้อยนะคะ ยอดมันแตกขึ้นมาใหม่ มันก็จะได้ดอกใหญ่ๆนะคะ โอ้ อันนี้ก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำนะคะ เป็นดอกเต็มเลยนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ผสมเกสรฟักทองเลยนะคะ โอ้ย หมากละมุดพี่น้อง หมากละมุดกำลังเป็นลูกเยอะเลยนะ FC นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟักทองกันนะคะ เมื่อวานเขาผสมไปแล้วลูกหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีนะคะ เดี๋ยวเราผสมก่อน ลูกมันจะได้จับนะ FC นะคะ มีดอกผสมบ่ โอ้ วันนี้มีสองเลยนะ FC นะคะ เดี๋ยวป้าสาหาดอกที่จะมาผสมก่อนนะ ลูกนี้ใหญ่แล้วนะคะ ลูกนี้จับแล้วแน่นอนนะ ที่ป้าสาผสมเมื่อวานก็ยุบแล้วนะ FC นะคะ เครือนี้ยังไม่จับสักลูกเลยนะคะ อันนี้ผสมเมื่อวานนะ FC เนี่ย วันนี้ก็มีลูกหนึ่งนะคะ แต่ว่าคือบ่มีดอกบานเนาะ กำลังสวยนะ FC นะคะ อีกดอกหนึ่งนะ FC นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ